มาพี่น้องเรามาดูกันวิธีการทำไฟแช็กสมัยใหม่ เนี่ย นี่แหละร้อยเข้าไป ร้อยเชือกเข้าไปปิดกลับด้านมา ใส่นุ่นเข้าไปพี่น้องนะ วิธีการง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ดูทันก็ได้นะครับ นี่เลยครับ ตัดแล้วก็ยัดเข้าไปอีก ยัดนุ่นเข้าไป นี่ ยัดเข้าไปเต็มซองนะครับ สเตนเลสสีสวยงามครับเติมด้วยน้ำมันครับ ลอนสันบ้านเรานะครับพี่น้อง ไม่ใช่น้ำมันจักรนะครับลอนสันครับลอนสันเท่านั้นนะครับ นี่แหละครับ เข้าไปแล้วอ้าวเราก็หมุนหมุนหมุนสักหน่อยอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาถ่านใส่นะ เขาเรียกว่าถ่านไฟแช็กอะเนาะนี่ยัดหัวเข้าไป หมุนเข้าไป หมุนง่ายๆ ตัวเล็กๆ เหมือนก้อนบุหรี่อ่ะเหมือนมวนบุหรี่ครับพี่น้องเนาะ นี่เทียบได้เลย ตัวเท่ากันนะดูนี่เรียบร้อย เดี๋ยวลองดูสิอ้าว ลองดูความสำเร็จนี่ นั่นนั่นหมุน ปั๊บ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 นี่